สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง 9 วันกับศิลปะการต่อสู้ ตอนที่ 1 ก็เอาเรื่องนี้มา sample ให้ เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับถ้าชอบก็ผมก็จะทำต่อให้ถ้าไม่ชอบก็ หาเรื่องใหม่กันต่อนะครับ มาเริ่มกันเลย เมืองหลงหยวน วันนี้มีอะไรนะ ไม่เห็นมีเทศกาลอะไรนี่แต่นี่ที่นี่ดูคลึกครื้นจริง เจ้ามาจากข้างนอกหรือวันนี้เป็นวันที่นายน้อย เจินอยู่ กลับมาจากเทียนอู่เพื่อ มาวันรวมญาตินะ เทียนอู่ที่ว่านี่ ที่ทำให้กลายเป็นเทพแล้วก็กลายเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะหรือ นี่เรายังมีคนแบบนี้อยู่ในตระกูล หลงอีกหรือ ข้าอยากจะพบเขาจริงๆตึง ใครล่ะนั่น เจิน นายน้อยเจินอยู่ สามหาว ใครกันมันบังอาจมาทำเอะอะในตระกูลหลง ช่างอวดดียิ่งหนักที่กล้ามาประลองกับแสงของจันเซี่ยว เทพของอาณาจักรสวรรค์ช่างแกร่งจริงๆ นักเดินทางคนนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งเท่ากับครึ่งหนึ่งของผู้ที่ครอบครองมันยอมไม่ได้ หลงเต๋อซาน หลงจินอยู่ เจ้าขโมยยาอายุวัฒนะ มาจาก อะไรวะเจ้าขโมยยาอายุวัฒนะ มาเจ้าถูกขับไล่จากเทียนอยู่ ชั่วกัน ละการอะไรวะ ชั่วการเจ้าไม่มีสิทธิ์ย่างเท้าเข้ามาที่ วิหารแห่งสวรรค์อีก เจ้ามังกรน่าจะหมายถึงเจินอยู่นี่ ไปขัดกฎของเทียนอยู่ ถ้าไม่มีเทียนอยู่คอยช่วยแล้วก็อนาคตของตระกูลหลงไม่ดีแน่ นี่ เฮ้อ เฉินอยู่ ข้าไม่คิด อะไรที่จะต้องจัดการกับเจ้าในวันอื่นๆหลานชาเจินเฟยถูกกดดันมาตลอดตอนนี้ถึงตา ที่เจ้าจะต้องชดใช้บ้างละ มีอะไรอีกที่ไม่ดีบ้างมีคนแบบนี้อยู่ในตระกูลหลงช่างน่าอับอายเจ้าทำอะไรตระกูลหลง เจ้าทำให้ตระกูลหลงต้องมีมลทิน และตอนนี้ก็จะถูกแบกไปที่หลุมศพ ก็จบตอนที่1มานะตอนที่2น่าเสียใจยิ่งนักขโมยของมาอย่างนั้นหรือ อัปยศอสู เจ้าทำให้ตระกูลหลงเสื่อมเสีย <laughs> ข้ายังไม่ตายงั้นหรือ กล้ามากนะที่บังอาจมาทำร้ายลูกหลานข้า ท่านผู้นำตระกูล เจ้าจะยังไม่ได้เจ้าจะยังตายไม่ได้จนกว่าจะได้ขึ้นเป็นผู้นำตระกูล ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้นำตระกูลท่านก็ไม่ควรที่จะลำเอียงโดยให้สิทธินั้นเฉพาะหลานของท่านหรอกนะ <coughs> หลานข้า ผิดหรือ หลงเจินอยู่อาการ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไรนักเขาคงอยู่ได้ไม่นานหรอก เจินเฟยเป็นอัจฉริยะของตระกูลหลงและผู้นำของตระกูลหลงในอนาคตจะต้องเป็นเขา ห้องพัก ท่านปู่ได้รักษาให้นะครับชึง อะไรกัน ตอนที่3ก็เปิดฉากมักก็ ท่านปู่กำลังรักษาอาการ ของไอ้เหลินชงอะไรอยู่นะครับ พิษช่างร้ายแรงยิ่งนักถ้าข้าช่วยเขามันอาจทำให้ข้าถึงตายได้ ข้าช่วยเจ้าไม่ได้เจินอยู่2 เดือนต่อมา ดูสินั่นมันนายน้อยอัจฉริยะ ไม่ใช่หรือข้าได้ยินมาว่าตอนนี้ ท่านกลายเป็นคนไร้ค่าแล้วล่ะ <laughs> นายน้อยเป็นอะไรกันเขาเป็นความอับอายของตระกูลหลงต่างหาก เขาขโมยของมาจากนักสำนักสวรรค์ นายน้อย ข้างนอกกลมค่อนข้าง อะไรวะค่อนข้างอะไรอะ นายน้อยข้างนอกกลมค่อนข้าง เลยนะ ไม่กลับเข้ามาข้างในร่างกายไม่เป็นไรหรือ หยวนฝางสมุนไพร ที่เห็นเจ้าพวกนั้นดูหมิ่น เอาใหม่นะครับ หยวนฝางสนุกไหมที่เห็นเจ้าพวกนั้นดูหมิ่นข้าน่ะ นายน้อยเป็นมังกรในร่างมนุษย์ ข้าว่าวันที่ท่านโลดแล่นจะต้องมาถึงสักวันแน่ ดำงงมาก ดำน้ำนะครับ มังกรในร่างมนุษย์หรือ ร่างกายของข้าเป็นเช่นนี้จะให้ข้าฝึกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ท่านพี่ที่แสนวิเศษของฉัน ทำไมท่านช่างอ่อนแออย่างนี้มันดูไม่เหมือนท่านเลยนะ อ๋อผู้ชายนะครับ หลงใจเฟย เจ้าเตรียมตัวหรือยัง ตอนแรกข้าคิดว่าท่านเป็นคนที่มีความสามารถเหลือล้นแต่ตอนนี้ท่านมันก็แค่ขยะเท่านั้น ท่านกล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้าไหม พาข้ากลับทีข้าต้องการพักผ่อน ตึง อะ เจ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ เป็นแค่ขยะก็ควรอยู่ให้ถูกที่สิ ก็จบตอนที่3ตอนที่4พระเอกได้ตัวสั่นเลยนะครับ น่าจะเป็นพระเอกนะครับคนนี้ ถอย เฮ้ยมีออร่าออกมาแล้ว ฮะ หูก้องเฟิง โอ้เท่แล้วครับไอ้นี่ ดูแข็งแกร่งมากนะครับดาบใหญ่ด้วย ผมชอบไอ้ตัวดาบใหญ่ๆเนี่ย ยังไม่ถอยอีกหรือเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าลงมืองั้นหรือ ไปข้าไปแล้ว ไม่ใช่ว่าออกไปหาน้ำหอม ไม่ใช่ว่าออกไปหาน้ำอมฤตหรือเช่นใดถึงกลับมาเร็วนัก ท่านลุงหู โหดมากนะครับท่านลุงหูดู ช่างร้ายแรงยิ่งหนักพิษนั่น น่าสงสารนะครับนางเอกไม่รู้นะครับคนนี้น่ารักแต่ว่า ผมชอบนะครับ <laughs> หูก้องเฟิง ท่านช่วยนายน้อยนะ เขา ไม่เป็นไรข้ายังไม่ตายสักหน่อย อย่ามาไร้สาระน่าถ้าเป็นพิษของสวรรค์แบบนี้เจ้าอยู่ได้ไม่เกินอีก3 เดือนด้วยซ้ำ เอานี่ไป ฟึง พิษของสวรรค์มันอันตราย ไฟในตัวของเจ้ามันยังไม่พอคงต้องรอสัก 2-3 เดือน สมบัติระดับจักรวาลเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่หายากมากควรที่จะเก็บรักษาอย่างดี ก็จบตอนที่4ไปแล้วนะครับ ตอนที่5มังงะเรื่องนี้แต่ละตอนสั้นมากนะครับผมเซ็ง ไม่ชอบเลยอ่านตอนเรื่องที่ว่าแบบสั้นๆแบบนี้ มันขัดใจอ่ะ <laughs> ท่านลุงข้าดื่มเจ้าสิ่งนี้มา15 ปีแล้วไม่เห็นจะได้ผลอะไรเลย เจ้าจะไปรู้อะไร ข้าให้เจ้าดื่มก็ดื่มไปเถอะใกล้แล้วล่ะ ร่างกายของเจ้าอ่อนแอเกินไปเจ้าจำเป็นต้องเตรียมตัวไปกับข้า ได้ ข้าคุยกับท่านปู่ก่อน ตึก ช่างหัวตะแก่นั่น ชายแก่ ที่ไม่สามารถปกป้องหลานตัวเองได้มันไร้ประโยชน์เราไปกันเถอะ ท่านลุงไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด เมื่อเทียบกับท่านปู่เขาแข็งแกร่งมาก ยิ่งไปกว่านั้นเขาพยายามที่จะปกป้องข้าและไม่เพิกเฉยต่อชีวิตของข้าอยู่ตลอด นายน้อย มีท่านลุงหูอยู่ท่านจะไม่เป็นอะไร นายน้อยของข้าท่านจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนี้แน่นอน ท่านลุงหู ท่านไปทำอะไรมาถึงได้มีพลังมากเพียงนี้ เมื่อก่อนท่านลุงก็ดูไม่ได้สนใจในสวรรค์ในนครสวรรค์เลย เจ้าหัวนี่เทียน อู้เมี่ยเฉินโย่เทียนเยิน ตังซูเหลียนซี่ซวนถัง ตงเฉิน แบ่งเป็น9อาณาจักรคือสถานที่ฝึกฝนวิชาต่างๆถึงแล้ว ตึก ฮึเข้ามาเลย ก็จบตอนที่ 5 ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปล แปลโง่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีตอนไหนเรื่องไหนที่ผมทำไปแล้ว แล้วมีตอนอัปเดตมา แต่ผมยังไม่รู้เพื่อนๆรู้ก็ช่วยทักมาบอกกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีเรื่องไหนแนะนำก็ทักมาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย